เรื่องให้เป็นต้องเป็นข่าวตลอดเวลาค่ะในสังคมเกาหลีใต้ว่าโดยชาตินิยมไม่ยอมรับชาติอื่น จนค่ายดังยักษ์ใหญ่นะคะ สื่อเกาหลีใต้เขียนข่าวใส่ร้าย fake news เพื่อที่จะเป็นเอ่อโปรเจกต์ล้มลิซ่าศิลปินต่างชาติ ซึ่งแน่นอนว่าดังกว่าไม่ได้ดีกว่าไม่ได้ ล่าสุดมีเรื่องนี้เกิดขึ้นก็หลังจากที่มีทีเซอร์ World Tour Deadline ได้ปล่อยออกมาก็มีดราม่าเกิดขึ้น ว่าค่าย วาย จี นั้นกันซีลิซ่าในฐานะศิลปินต่างชาติ อย่างลิซ่าเองก็มีซีนที่ออกมาน้อย สอง วิเท่านั้นค่ะแฟนๆชาวไทยและต่างชาติต่างก็ดูออกนะคะว่าเกิดอะไรว่าเป็นอะไรขึ้น ต่างก็ออกมา react แสดงความคิดเห็นกันต่างๆนานา แน่นอนว่าในทัวร์นี้วิวสวยสมาชิกสวยวิวดีไวฟ์ดี ปังปุริเย่จึงสะอึง แต่ก็มาติดตรงที่ลิซ่ามีซีนน้อยนี่แหละค่ะ แล้วทีนี้ทางอ๋อสื่อต่างประเทศสื่อไทยอินเตอร์นานาชาติต่างก็ตีข่าวนี้รวมถึงสื่อเกาหลีใต้ด้วยเช่นกันก็ออกมาตีข่าวเขียนบทความว่าลิซ่ามีซีนน้อย และทีนี้ก็ยังมีสื่อ Vogue Thailand ของเราค่ะ ก็ออกมาตีข่าวเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเนื้อหาข่าวเนี่ยค่ะก็เป็นแบบปกติทั่วไปก็ได้เขียนแบบอ้างอิงข้อเท็จจริงที่ไม่ได้ดูหมิ่นสมาชิกใดๆ ในบทความเลยนะคะก็มีแฟนๆได้มีการแชร์กันออกมาบนโซเชียลมีเดียว่า คิดว่าทำไมมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังในกรณีของ